ก็ต้องถามก่อนว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูในสถิติของการมารับการรักษานะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักเลยอย่างคนไข้ของคุณหมอเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยกลางคนเนาะพอวัยกลางคนเนี่ยปัญหาที่จะเกิดอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของ mid face นะคะซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของใบหน้าเลย mid face คืออะไร mid face ก็คือบริเวณตั้งแต่ใต้คิ้วลงมาจนถึงฐานจมูกนะคะบริเวณนี้ทั้งหมดเราเรียกว่า mid face ก็คือกลางหน้านะมี upper face มี mid face แล้วก็มี lower face เนาะทีนี้ในส่วนของ mid face เนี่ยที่มีปัญหามาเจอบ่อยเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาที่คนไข้อายุเยอะขึ้นนะคะกระดูกบริเวณนี้จะยุบตัวมากที่สุดเช่นกระดูกหน้าแก้มที่เคยเต็มแน่นเนี่ยเขาก็จะยุบตัวไปทำให้บริเวณหน้าแก้มเนี่ยยุบแล้วก็ถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะเห็นเป็นร่องพาดมาจากหัวตามาร่องแก้มนะคะหรือว่ากระดูกเบ้าตานะคะในคนไข้ที่เริ่มมีอายุเนี่ยนะคะก็จะถ่างออกนะทำให้เห็นเป็นถุงใต้ตาหรือร่องน้ำตาชัดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณที่คนเราเวลามองหน้ากันแล้วเป็นจุดที่เรามองกันเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่คนไข้ concern หรือว่ากังวลได้บ่อยนะคะวิธีการแก้ง่ายๆเลยก็แก้ไปที่สาเหตุเลยค่ะถ้าสาเหตุนี้มันเกิดจากการทรุดกร่อนของกระดูกนะคะคุณหมอก็จะเลือกวิธีการเติมฟิลเลอร์นะคะแต่ถ้าสาเหตุมันเกิดจากการริ้วรอยการขยับจับกล้ามเนื้อทำงานบ่อยๆเยอะๆเช่นบริเวณตีนกาพวกนี้นะคะก็จะใช้การรักษาด้วย botulinum toxin นะคะหรือว่าโบท็อกซ์นั่นเองนะคะแต่ถ้าบางครั้งเราประเมินแล้วนะคะว่าคนไข้เนี่ยก็ไม่ได้มีการขาดในเรื่องของ volume นะคะกระดูกไม่มีการทรุดตัวลงแล้วก็ไม่มีริ้วรอยแต่เกิดหย่อนคล้อยอยู่เนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการตรงๆเลยก็คือการร้อยไหมยกกระชับบริเวณ mid-face ขึ้นมาซึ่งปัจจุบันก็มีตัวใหม่ที่ทำมาเพื่อสำหรับการร้อยบริเวณกลางหน้าโดยเฉพาะแล้วก็สุดท้ายเลยถ้าคนไข้ไม่อยากทำหัตถการที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า invasive ก็คือไม่อยากฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายเลยเนี่ยวิธีการอีกอันนึงที่จะทำได้คือการใช้เครื่องมือยกกระชับต่างๆเช่นในกลุ่มของ ไฮฟู Ulthera นะคะหรือว่า Thermage นั่นเองค่ะ